วันนี้ก็ส่งงานรถไฟจิ๋วติดตั้งเสร็จเรียบร้อยที่ละลานตาแคมปิ้งคาเฟ่จังหวัดสระบุรีนะครับผมเชิญไปเที่ยวไปชมไปนั่งชมเลยนะครับ ตอนนี้เปิดบริการแล้วครับ สามารถที่จะไปนั่งเที่ยวชมคาเฟ่นี้ได้นะครับ มีที่พักมีจุดเช็คอินหลายอย่างนะครับ มีกิจกรรมหลายอย่างเลยนะครับ สามารถไปเที่ยวชมกันได้ครับ ที่จังหวัดสระบุรีครับ รถไฟจิ๋วของเรานะครับ เราก็ติดตั้งมาหลายอำเภอครับ ใครที่อยู่ใกล้กาฬสินธุ์นะครับ ไป เที่ยวชมรถไฟได้ที่หลังสวนคาเฟ่นะครับ ใครที่อยู่จังหวัดน่านนะครับ ไปได้ที่โคกหนองนาแสนชื่น ตอนนี้ก็เปิดบริการแล้วครับ ใครที่อยู่สระบุรีก็มาที่นี่เลยครับ
รอทำท่าหน่อยครับ
ผมแล้วก็มีจังหวัดต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ส่งงาน
อืม
ที่อ่าละลานตาคาเฟ่นะครับ จังหวัดสระบุรีนั่นเองนะครับ ทดสอบรถไฟนะครับ ดูครับสะพานสวยงามมากนะครับ สะพานตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินอย่างดีนะครับ ผมเนี่ยกับทีมงานรถไฟจิ๋วของเรานะครับ สนใจรถไฟจิ๋วก็ติดต่อมาได้ครับ อยากอ่าเอาไปติดตั้งในคาเฟ่ของตัวเองหรือระบบการเกษตรต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ติดต่อได้ทางเกษตรเมืองช้างก็ได้ครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ